อย่ามั่วสิงหานุวัฒน์ เดี๋ยวที่นี่
มาสิ
พยา
มา มา
มาแย้มมาหรือยังฮะ
เก่งนักใช่ไหม
พยา
ฮะ
เดี๋ยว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 
ฮะฮะฮะ
มา มา
คนระแวงผัว
โอ้ยมาด่าแม่ระแวงหัว
แล้วด่าลูกจริงด้วย
เจ้าพี่มารังแกผมเจ้าพี่เห็นไหมผมจะไม่ทำอะไรเลยเจ้าพี่
เจ้าพี่ไม่ลุกเลยนะพี่ไม่เชื่อฉันนะนี่
อย่ามามาทำ ตายแล้ว ใจแล้ว
ปล่อยนะ
ใจแล้ว
เฮ้ยหยุด
สิงหานุวัฒน์ ทำไมไม่บอกแม่
บอกมาเดี๋ยวนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็คือเสด็จพ่อ
ก็บอกบอกได้พระเจ้าค่ะ
มึงรู้เรื่องใช่ไหม
มึงใครเนี่ย
เสด็จพ่อมันจะยึดบัลลังก์อยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เวร แฝงกูตลอดเลย
ณซ่อมสะพาน
คุณค่ะคุณพี่เอีย
มึงชื่ออะไรนะ
ณซ่อมสะพาน
มีนามสกุลไหม
ณซ่อมสะพานอยู่
นามสกุลอยู่
อยู่
ไอ้ณซ่อมสะพานอยู่
เลี้ยวสักทีเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
เป็นหกแสน
หกที
ไม่ใช่ หกแสนนี่เราจะบอกหกแสน
เออ
มึงโวยวายไหมเนี่ย
โมโหที่เสือกเลี้ยวเข้าไปในวัดแล้ว
แม่กู
อย่ามั่ว
แม่เดี๋ยวไว้มั่วมั่วมั่ว
สิงหานุวัฒน์ เดี๋ยวที่นี่
มาสิ
พยา
มา มา
มาแย้มมาหรือยังฮะ
เก่งนักใช่ไหม
พยา
ฮะ
เดี๋ยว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 
ฮะฮะ
เก่งนักใช่ไหม
แม่ใคร แม่ใคร
ฮะ
แม่มึงนะ
โอ้ยเจ้าพี่
เจ้าพี่เหรอ
แม่มึงคนเดียวเลยแม่มึง
มาสิมา มาสิมาสิมามามาสิ
อะไรวะเนี่ย
มามามา
เฮ้ยหยุด
เป็นลม
ที่มันเรื่องอะไรกัน เอะอะโวยวายแล้วไม่ต้องคอยไปหมด
เกตัวไหนวะขี้ส่งเดชวะ
เฮ้ย บวยผมเขา
ผม
อ๋อ
ไหน
หรือว่าใครจุงวัวขึ้นมาขี้
ใครจะบอกเราได้ ว่าใครเป็นก่อเรื่องขึ้น
หม่อมฉันเบคะเจ้าพี่เจ้าพี่เบคะ ดาราสันเบคะความมีความหมายจะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายหม่อมฉันเบคะ
ใช่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าพี่
ท่านรังสรรค์น่ะ
เป็นไปไม่ได้เบคะ ก็พระพี่นางจะฆ่าลูกชายของหม่อมฉันก่อนเบคะ
แหมขี้ฟ้องจังเลยนะอีแก่
เฮ้ย
เก่งจริงก็เข้ามาสิอีงอ
มา
มา
มาเก่งนะมา
มาพี่
มา
อะไรวะเนี่ย
เก่งนะมาตีเจ้าพี่เห็นไหมมันรังแกผมฉันก่อน
เอายังไง เอาเรื่องไหม
ลุก
ผมจะไม่สู้เจ้าพี่มาเจอผมจะโดนเจ้าพี่
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย เสียเปรียบเลยเห็นไหมเนี่ย
ขนาดต่อหน้าพระที่นั่ง ยังไม่เกรงกลัวกันเลยแม้แต่นิด ใคร ใครจะบอกเรากฤษดาได้ ว่าคนไหนก่อเรื่อง
บอกฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่บอกฉันบอกเจ้าพี่แล้วด้านหลังสันมันความมีความหมายจะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายบอกฉันเด็กค่ะ
ใช่พระเจ้า
เป็นไปไม่ได้เบคะพระพี่นางจะฆ่าลูกชายของหม่อมฉันก่อน
แหมเถียงคำไม่ตกฟากเลยนะนี่อีตาตี
นี่
เก่งจ จริงก็เข้ามาสิคนระแวงผัว
โอ้ยมาด่าแม่ระแวงหัว
แล้วด่าลูกจริงด้วย
เจ้าพี่มารังแกผมเจ้าพี่เห็นไหมผมจะไม่ทำอะไรเลยเจ้าพี่เห็นไหมเนี่ยมามาทำผมเจ้าพี่เจ้าพี่
เจ้าพี่ เขาไม่ลุกเลยเจ้าพี่เจ้าพี่เจ้าพี่ต้องเชื่อของฉันนะนี่
ตายแล้ว ตายแล้ว
ปล่อยนะ
ตายแล้ว
เฮ้ยหยุด เอาเอาเอา
อะอะไร บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยวกูแตก ปีนี้แกหูรูดไม่ค่อยดีอะ เล่นอะไรกันเนี่ย ห้องน้ำอยู่แค่เนี้ย แค่ปวดก็เยี่ยวแล้วอะ
มึงพูดยังไง
พี่เป็นโรคอะไรเนี่ย
แกแก่แล้ว
นะ
แก่แล้ว
มันไม่เกี่ยวกับแกไม่แก่หรอก
เออเกี่ยวอะไร
แก แกรักษาไม่ดี
มึงรักษายังไงเรา
มึงนี่ หยุดกันเลย เดี๋ยวถ้าใครก่อเรื่องขึ้นอีกเห็นดีกันแน่ เราอยากจะรู้ ว่าใครจะบอกเราได้ ว่าใครเป็นคนก่อเรื่องขึ้น
บอกฉันเอง เดี๋ยวฉันบอกเอง
แต่แม่
นั่งรอก่อน
ให้คนอื่นบอก
สวยแล้ว
มึงบอกได้เหรอวะ
ยังไง
บอกได้สิ
ไอ้เนี่ยมันพวกกัน
ฮะ
และที่สำคัญนะหนูผิดหนูไปไล่ปั้มเขาอะ
ถ่ายแล้วไม่หาเรื่องเขาก่อนหรือไงนะลูก
คุณครับ
สิงหานุวัฒน์
แล้วทำไมไม่บอกแม่
พระเจ้าค่ะ
บอกมาเดี๋ยวนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็คือเสด็จพ่อ
ก็บอกบอกได้พระเจ้าค่ะ
รู้เรื่องใช่ไหม
มึงใครเนี่ย
มัน
เสด็จพ่อมันจะยึดบัลลังก์อยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เวร แฝงกูตลอดเลย
หน้าซ่อมสะพาน
คุณค่ะ คุณพี่เอียง
มึงชื่ออะไรนะ
หน้าซ่อมสะพาน
มีนามสกุลไหม
หน้าซ่อมสะพานอยู่
นามสกุลอยู่
อยู่
ไอ้ณซ่อมสะพานอยู่ มึงรู้เหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
รู้ไหมเจ้าค่ะ
มึงเล่าได้ใช่ไหม
เรา
มึงเล่ามา
ก็คือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้น เป็นไงอากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็นลูก
เรื่องเลยกระแอม
ไอ้หนูไอ้หนูฟังแม่นะลูกนะ ไอ้ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยลูก แม่หลับอยู่
อ้าว เป็นเรื่อง
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายได้ยินเสียงลูกคนเป็นแม่รักลูกกันเนาะ
มันจำไม่ได้
ก็ต้องรีบมาช่วยเอาเป็นว่าใครจะผิดจะถูกไงก็แล้วแต่ไอ้หนูต้องเล่าแล้วก็เลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดนะลูก
อือหือ
เดี๋ยวถ้าไอ้หนูเล่าได้เล่าดีแม่ให้ไปเลยสอง
สองที
อ่า
สองแสน
สองแสนว้าวหาที่ไหนได้ขอเดชะคือเรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่ไอ้ไอ้เจ้าของวันเกิดมันชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์เนี่ยเขาไล่ปั้มคนนี้มาชื่อ
ดาราวดี
ไล่ปั้มองค์หญิงดาราวดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาองค์หญิงดาราวดีกำลังจะเสียท่า
เออ
พอดีว่า
ใคร
เอ้า
ลูกชาย
ป๋าไปไหนอะ
ป๋าไหนแล้ว
ป่าต๊อกป่าต๊อกอยู่นู่น
ไปรับรางวัล นะรังสรรค์รับรางวัลอยู่จ้ะ
ใครวะ
นั่นน่ะ
ณรังสรรค์
อ้าวเอานารังสรรค์นะเขามาช่วยไว้มาช่วยนี่มาถึงมาห้ามมาป่าไม่ฟังไงเป็นน้องจะดื้อไงจะดื้ออะไร
เฮ้ย
อืม
ไอ้หนู
จ้ะ
เลี้ยวได้แล้วลูก
ยังเลี้ยวไม่ได้
ทำไมล่ะลูก
เขาให้อ้อมไปเข้าตรงอีกวัดหนึ่ง
โอ้โห
เขาทำสะพานอยู่ไง
เขาบอกให้เปิดจีวัดมันทำไมไม่เปิดล่ะลูก
เปิดจีอีกวัดหนึ่งก็เนี่ยเพิ่งรู้ไง เขาบอกว่ายังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้ต้องไปเข้าทางโน้นหนึ่งหรือไม่ก็ไปเข้าอีกทางโน้นหนึ่งหรือไม่ก็จอดรถไปตรงนี้แล้วเดินเข้าไปเขาว่า
มึงต้องเดินข้ามมาเลยเหรอวะ
เอาเป็นว่าไอ้หนูรีบเลี้ยวเลยนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
โอ้โหได้เลยไหม
เฮ้ยมึงขับรถมึงระวังนะ
ระวังอะไรอีกล่ะ
เขาให้กูพิมพ์มาที่วัดมหาสอนที่หายกูพิมพ์วัดมหาศาล
โอ้
หาไม่เจอนะ
โอ้โหตั้งมหาศาลตั้งหาไม่เจออีก
เจอ
โอ้โห
ระวังหลงนะบอกก่อน
เยอะแยะขนาดนั้นน่ะมหาศาลเลยนะ
ฮะ
แม่แล้วถ้าเกิดหนูพูดให้แม่แล้วอ่ะ
แม่บอกเลยเดี๋ยวแม่เพิ่มมาอีกสองเป็นสี่ลูก
โอ้โหเป็นสี่ที
ฮะ
สี่แสน
ยังไงถึงไหนแล้ว
ก็พอเขาสู้กันไง
เออสู้กัน
เดี๋ยวพี่น้องเขาสู้กันเองพี่น้องต่างแม่เขาสู้กัน
สู้กันแล้วไง
สู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปสู้กันมาพอดีว่าเจ๊
เจ๊เลยเหรอ
เรียกเจ๊
จะ
ซิโรชินี
คือองค์หญิงซีโรชินีนี่เขามาช่วยไว้
อืม
แล้วมามามาห้ามไงมามาถึงไม่ถามใครผิดใครถูกเลยไล่ฟัน
จะออกแล้วลูกติดอยู่หน่อยหนึ่ง
งง
ไอ้หนู
เจ้าของคณะจะออกไปไหนอะ
ไอ้หนูเลี้ยวได้แล้วลูก
ยังโอ้แม่มันต้องขับมันยังไม่ถึงทางเลี้ยวมันต้องขับช้าหน่อยทางมันเล็ก
เลี้ยวสักทีเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
เป็นหกแสน
หกที
ไม่ใช่ หกแสนนี่เราจะบอกหกแสน
เออ
มึงโวยวายไหมเนี่ย
โมโหที่เสือกเลี้ยวเข้าไปในวัดแล้ว เห็นไฟงานน่ะ
เฮ้ยเลยวัดมาหน่อย
เออ ผิดเป็นครูไม่เป็นไร
โอ้โห ครูพ่อแก่องค์เดียวพอแล้วไม่อยากครูเยอะ
ยังไง
นี่จะว่า
สรุปแล้วยังไง
เรื่องไม่เกี่ยวกับพวกที่ที่ออกมาตีกันเลย
อ้าวคนที่ตีกันไม่ผิดแล้วใครผิดวะ
อ้าวผิดที่พระองค์นั่นแหละ
เฮ้ย เราเพิ่งมาผิดได้ยังไงอะ
อ้าวก็พระองค์มีเมียสองคน
เกี่ยวอะไรกัน
อ้าวทำไมล่ะก็พอ
สองคน
พอมีสองคนแต่รักไม่เท่ากันก็เลยเป็นแบบนี้
โอ
ลำ
้
ฝากเคลียร์เรื่องนี้ด้วยพระเจ้าค่ะ
คือเราผิด
จัดการด้วย
แต่พอจะเดาได้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจัดการให้
ฝากเรื่องที่เราปกปิดเอาไว้ด้วย
เฮ้ย อ๋อปกปิดความลับในการซ่อมสะพานน่ะเหรอ
ถูกต้อง
เออ
ปกปิดเอาไว้เนี่ยคนก็ต้องอยากจะเลี้ยวเข้ามา ก็ต้องเลยไป
มึงแค้นใจเลยนักหนาเนี่ย
นะ นั่นแหละเราเราหัวอกเดียวกันใช่ไหม
หาพวกอีกแล้วมึงนะ ซีโรชินี
พูดแล้วเจ็บใจจริงๆ
พี่เพคะ
เจ้าเป็นคนก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม
เออคือ
ตอบ
ยอมรับไปสิ
เออ
พี่ถามว่าใช่ไหม
เออ
ไม่ตอบเหรอ
เออ
นั่นแม่โอ้ยชักใหญ่เลย
ชักคิดว่าแทงซ้ำ
โอ้ย นี่มีแอนรับมีดด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แอนเขาหลบไม่ทันแล้วไง
เผื่อพ่อเขาจะฉีดยาให้ลูกเป็นหวัดเด็ก
นันทยา
จะหวังฉีดอีกเดี๋ยวฉีก
อะไรฉีก
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้มฉีก
อ๋อ
โดนตบอ่ะ
น้องก็ผิดเหมือนกัน ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ต้องลงโทษเหมือนกันนันทยา
ตบ
ฮะ อืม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 เก็บไว้ดิเก็บไว้ดิ
ขอค้านท่านประธาน
อุ้ย มึงค้านบ้าทั้งหนาวะ ลงโทษเขาอยู่เนี่ย
โอ้โหก็รักไม่เท่ากัน
ยังไงอะ
ก็ตบคนโน้นก็จะเป็นจะตายเลยคนนี้ทำเป็นนวดแผนโบราณเชียว
ตัวเขาเล็กบอบบางหรือก็ดูก็เดี่ยวห่างไป
ไม่เกี่ยวหรอก มันต้องมีไฟหน้างานไหมมั่ง
เฮ้ย มึงไม่จบเรื่องงานอีกเหรอเนี่ยไอ้เวร
แล้วหาทางเข้าไม่เจอ
เดี๋ยวปีหน้าสภาเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวมาปีหน้าเข้าทางนี้ทางเดิมได้เลยทางที่เราจะต้องไม่ได้เข้าอ่ะ
แล้วขากลับกลับไปไหน
ฮะ
ขากลับเนี่ย
ก็ยังงงอยู่เดี๋ยวว่าจะต้อง ต้องเปิดจีไปทางไหน
ก็เข้าวัดมหาสอนแล้วก็ออกถนนแล้ว
เดี๋ยวมึงตามกู
โอ้ย อ่ะอ่ะ
แถวเนี้ยป่าขี้
ป่าขี้
อืม
จะขับรถเหยียบขี้ไหมนะ
<laughs> เอาเป็นว่า ผู้ใหญ่ก็ไม่ปราม เด็ก เป็นพี่เป็นน้อง กลับมากัดกันเองพ่อไม่ชอบ สิงหานุวัฒน์
ผู้เจ้าค่ะ
เก่งนักเหรอลูก
ก็พอตัวผู้เจ้าค่ะ
อ้าว ถ้าเก่งนักพวกก็อยากรู้ ฝีมือใครมันจะแน่กว่ากันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเจ้าสองคนพี่น้องประลองฝีมือต่อหน้าพ่อดูนี่
ได้เลยเพคะ
เด็กแม่
ลูกบอกฉัน
จะได้รู้ไป
เดี๋ยวก่อนไม่
เก่ง อะไร
หนูสู้มันไม่ได้อะ
จะสู้ไม่ได้ได้ยังไง หาเรื่องแล้วต้องสู้ให้ได้
อืม
ลูกเก่งอยู่แล้วเพคะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวมาดูกัน
ดาวประจำเมือง
พระเจ้าค่ะ
มาเดี๋ยวนี้เราเดินทางมาถึงสินุโลแล้ว ลองร้อง อะไรวะ ยังไม่ได้พูด
พระองค์พูดอะไรผิดหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ฮะ ไม่น่าจะผิดนะ
ขอบคุณป้าแป๋วนะคะ
อืม ขอบคุณอะไร
ค่ะ
เขาขำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ถามไปดิ
มึงไม่ทันเล่นมุกอะไรขำแล้ว
อะไรครับแม่
รับไม่ได้
ฮะ รับไม่ได้
รับไม่ได้เรื่องอะไรครับ
ครับ
ฮะ
ฮะ อะไรวะ
อะไร มึงจะตกใจทำไมเรา กูต้องตกใจแล้วกูจะคุยกับมึงตรงไหนเนี่ยหน้าตามึงอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยฮะแล้วลูกไก่
เออ
เฮ้ยทำไมขาวมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันมีชุดสีขาวใส่สิ